สำบายดีบ่
บอ
บ่ได้พอกันโดน หายเจ็บหายจน ทุกคนเป็นจังได้ ถามข่าวด้วยหา ขึ้นฮอดและห่วงใย เอิ้นขวัญสู่ใจ ขอให้อยู่ดีมีแหงเด้อขอให้อยู่ดีคอยแข็ง
โอ้ย ผู้หญิงกับมิอยู่ในนี่ใส่เพิ่นค่อยแข็งได้จังใด
เอากูกับไวยพ่อนแต่ผู้ชายแต่นอก มันมีเมีย
<laughs> อุ้ย
เดี๋ยวเปล่าเดี๋ยวเดี๋ยวหาพี่น้องก่อน
เออ
คนหน่อยๆจังจีไปแต่หาง่ายอยู่
เอาหาดู เอาหาเบิ่งดู
ใส่นอไทยบ้านคำปากกั้งนะ มาบ่ค่ะ กันมายกมือเนี่ย นี่ตีจัก แม่จักแมนบ่แมนดอกบ่คุณ เออ เออมาบ่มากข่อยก็จ้างคนไปเด้อผู้ใดอยู่ไกลไทยบ้านนั่น
เออสร้างไว้ยังไงเอี้ย
หูจักจ้างในหมอลำจะจะหาเบิ่งแต่บ้านอื่นหลายข่อย
วะ
เป็นหยังกูคือกล้าบอกกูบ่
เออ
บ้านแม่เฒ่าเก่ากู
ว้าย ว้าวอยู่นี่มีเมียตีเอี้ย
เออกูหนีย้อนว่ากูขี้ข้านขึ้นอ้อย ออกจากคืนอ้อยให้กูไปปลูกมันวันนี้แม่เนาะ
ว้าย ออกจากปลูกมันปะไหนจะไปให้ยังอีเอี้ย
เอากูก็บ่เห็นยังนะกูก็หนีไปอยู่บ้านไผ่พุ่นแล้วเนาะ
<laughs> ก็เลยได้ไปขายตับบักฮุงซ้ำ
เออได้ไปเป็นพ่อค้าอยู่พุ่นแล้ว
เฮ้ยว่าอยู่เดียวนี่เจ้าคือมางามคักงามแน่ไหนเอีย
แน่อีหานี่ย่องกูอีกแล้ว
ไอ้หยองเน่
มีความงามจากภายในตัว
เฮ้ย อยู่น้ำกันมากกระบอกคอยแน่เปียง
กูใส่โดบไม่น้อย
เอา โดบหามไอ้โดบมันเป็นแนวสาผมตัวเอีย
เอาโดบของกูมันเป็นโดบชนิดเดิมชนิดน้ำแม่
เอาโดบชนิดเดิมชนิดนั้นแล้วไหนฮะเนี่ย
เพราะยี่หานเนี่ยสอหนาสอหลังไม่ต้องสอดอกกูมีตัวอย่างมาน้ำอยู่
เอามาเบิงเอามาเบิง
กูพกประจำกูเป็นคนขาดโดบก็ได้
โอ้ย บ้านเจ้าเอิ้นว่าเหล่าขาวคือบ้านข่อยบ่พี่น้อง
โอ้ยอีผากมึงเอ้ย
เฮ้อ
เสียศาสตร์กระเทยเบิดเขาบ่เอิญเหล่าขาวแล้วเขาเอิญโดบ
เอาโดบแล้วไหนเดี๋ยวนี้มันโดบแล้วไหน
ถ้าคุณไม่เชื่อคุณลองโดบดูนะคะตอนบ่ายแก่ๆบ่ายสองบ่ายสามแดดร้อนๆนะคะ
เออ
ถ้าคุณโดบแล้วหน้าคุณจะแดงห่วยๆเหมือนหีหมูเลยค่ะ
วะ วะ
วิธีโดบนะคะง่ายๆค่ะถ้าคุณอยู่กลางไร่กลางนานะคะคุณไม่ต้องง้อแก้วง้อโจกค่ะ
เออ อืม
เปิดฝาได้ดำเลยค่ะดูนะคะอีฉันจะโดบเป็นตัวอย่างค่ะ นะคะ
เปิดฝาก่อน
เดี๋ยวค่ะขั้นตอนที่หนึ่งทำดากแงนๆค่ะ แล้วก็เปิดฝาอ้าปากกว้างๆค่ะ
เขาว่าใส่แก้ว โอ้ย โอ้ยเป็นอะไรมานี่ เอาก็เป็นแล้วนั่น
เอ้ยโอ้ย
เฮ้ย
โอ้ย
เป็นยังไงบ้างคะ
น้อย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  ไฟใหม่มอยดังจั่ว
ว้า
ท้องว่างบากโดบลงไปโอ้
อุ้ย
มันมีคำเตือนด้วยนี่
มันเตือนมาจากไหนเอี้ย
เบิ้งดีๆเด้อฟังดีๆเด้อซุ่มมากินหัน
เอ้า
คำเตือน
เอ้า
ห้ามดื่มเกินวันละสองขวด
มันจะเป็นยัง
ถ้าไม่มีเงินซื้อนะ
เอาเฮลดังๆแม่ ถ้าบ่มีเงิน
ขวดแรก ขวดแรกนัดเขาไว้ตัดอ้อยแล้วสิใจพะนะ
อืม
หอดสงกรานต์กับว่าไปไกลหอดร้านค้า
<laughs> บ่มีเงินใจเขา
โอ้ย เราหยังกับว่าอกว่าสวงดอกว่าแต่มีการมีงาน
อืม เออ
กูสร้างพยาบาลกับผู้ซอย
เอ้
ผู้ใหญ่บ้านกับผู้ใหญ่บ้านกระเทยผู้ซอยกับผู้ซอยกระเทย
ย แม่นยอกเอี้ย
ย่ามเปิดการเปิดงานเปิดว่าเข้มแข็ง
อืม
ซาใจกูอยากเปิดเองกูได้เปิดงานน่ะนะ
เอาเจ้าเปิดเข้มแข็งกว่าเพิ่น
อุ้ยก็ร้องมึงทะเลว
เอา
มึงบ่แจมึงก็ร้องเปิดมึงเป็นเนี่ยมึงเปิดโตกูไม่เด้
เออคอยสิเปิดตัวเจ้าเด้อให้เจ้ามาเปิดการเปิดงานให้เพิ่น
อยายสิเข้าไปกัน
เออเข้าไปสักก่อน
ก้าวเปิดงานบอกพี่น้องตบมือสวดสวดต้อนรับกูนี่ไหม
โอเค ปุ้ยเพิ่นไปแล้วพี่น้องเพิ่นสิไปเปิดการเปิดงาน เอาเพื่อว่าไปการเสียเวลาพี่น้องค่ะพี่น้องผู้สวยๆงามอยู่ในนี่นะคะ ขอเสียงปรบมือให้อสมปวงตีนเปิดมาเปิดการเปิดงานแบบเข้มแข็งให้นะครับพี่น้องสวดสวด
เงียบเงียบ
โอ้ย
เอาเข้ากับเข้มแข็งนี่
มา มาเข้มแข็งครับแค่ขอตื่นเบิด
เออ สวัสดี ลูกหลานที่เคารพ
อุ้ยสวัสดีหอเด็กหน่อย
เอากระวายไปแต่เด็กหน่อยไปตัวอีหามึงให้เขานับถือตัวเนาะ
มารยาทดีค่ะ
วันนี้ มีหมอลำ วัยรุ่นบ้านเรา ถ้าเต้นหน้าห้านแล้วเต้นย้อนๆแงะๆเต้นแล้วก็เหยียบตีนกันเหยียบตีนกันแล้วก็ตีกัน มือนี้ ไม่ว่าเจ้าจะเป็นลูกท่านหลานเธอ
อืม
เส้นจะใหญ่หาวต้นเผาต้นตาลแม่อสมกับบงเงือก
อุ้ย <laughs> มันบอกเข้มแข็ง
เนี่ย
เอาไหม
เข้มแข็งแล้วได้นี่
ยัง
โอ้ต้องเข้มแข็งก็นี่เตี๋ย
เข้มแข็งก็หนี
เส้นจะใหญ่หาวต้นเผาต้นตาล แม่อสมกับบงเงือก
อุ้ย เดี๋ยว ถ้าผุดเพิ่นบ่เห็นแมนบ่เห็นบ่เห็นบ่ใครบ่เห็นขอเสียงนะ
โสตายแต่กันมูจักเบิง
อาจารย์นี่เห็นบ่ใครบ่เห็นขอเสียงนะ
มันเข้มแข็งสองเชียร์หรอดิ
เอา เอาเข้มแข็งไอ้เพิ่นเบิ่งไหมเพิ่นบ่เห็นกันยังวะ
เส้นจะใหญ่หาวต้นเผาต้นตาล
อืม
แม่อสมกะบง จะจับตะพืดตะพือเลย
เอาเสียงก็คอยลงคอยลงแต่ฮะ
บอกคอยจะได้หากูจุก
โอ้ย
เข้มแข็งกับเข้มแข็งโพด
เว้ย
พยาบาลก็อสไอ้กับผู้ซอยมาและตี
มาเร็วไปเร็ว
บัดนั้นว่าสิจมให้เฮาได้ว่า
อือ
อยู่กับหมองกะสะไป
ไปไปน้ำเพิ่นบอก
ไปน้ำหาเออไปน้ำหาไป
ไปไป
โดเรมีโดเรมีซอนลานุกข้อเวลาสักสามนาที
เลมีโดเลมี